ครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็จะมาเปิดแพ็กการ์ดสุดฮิต S บวกนะครับ สงครามครอบครัวเนี่ย มาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรนะ
ขอให้ได้แย่เขา
ฮะ
ขอให้ได้แย่เขา
ขอให้ได้แย่ <laughs> มาลุ้นกันเลยดีกว่า ดูสิ มันจะสุดฮิตจริงไหม
เหมือนกัน
<laughs> เหมือนว่ะ โอ้ เซ็งเซ็งเซ็ง
เหมือนเขาเลย
เมื่อวานได้หมีบาวนะครับ บาวพันป่า ตัวธรรมดา วันนี้ได้ลีโอนาร์ดอนุบาล ตัวธรรมดาอีกแล้ว เซ็ง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะ อัดคลิปขำๆครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย